สวัสดีนะครับ ผมปอนสิทธิกร Property Review มารายงานตัวแล้วครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับ ที่ช่วงนี้ปอนค่อนข้างทิ้งช่วงการทำวิดีโอออกมาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากปอนกำลังเตรียมงานครับ ที่จะมีโครงการบ้านมือหนึ่งทยอยออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการเล็กโครงการใหญ่ของจังหวัดนครราชสีมาของเรา เผื่อคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาหาจับจองแล้วก็ซื้อบ้านเพื่อเป็นชาวโคราชอยู่ร่วมกันนะครับผม นะ โอเค แต่สำหรับวันนี้ปอนมีโฮมออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างน่าซื้อน่าอยู่มาก เป็นโฮมออฟฟิศที่อยู่ค่อนข้างใจกลางเมือง โคราชของเรานี่เองครับ อยู่ย่านธุรกิจเลยนะเขาจะอยู่ระหว่างห้างเดอะมอลล์โคราชแล้วก็ห้างเทอร์มินอล21นะครับ เดี๋ยวปอนจะขออนุญาตอธิบายเส้นทางให้คุณผู้ชม ได้ชมแล้วก็ได้เข้าใจพอสังเขปครับผม นี่นะครับคุณผู้ชม ถนนเส้นนี้เป็นถนนสาย 204 ที่จะมุ่งหน้าไปทางอีสานนะครับ ที่เขาเรียกว่าเส้นบายพาสเนาะ จะบอกว่า โครงการ Workspace ของเราหรือบ้านหลังนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นถนนจะเข้าได้จากเส้นนี้ และก็ถนนมิตรภาพเส้นนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาจากถนนบายพาสได้เลยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนสายตะคองเก่าครับผม นะฮะ ตรงนี้ผ่านเข้ามา ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนปลูกปัญญาของชาวโคราชครับ โรงเรียนสุรนารี2ผ่านโครงการแผ่นดินทองนะครับ และ เรามาเข้าตรงนี้ครับ ซอยวัดท่าตะโก บริเวณปากทางจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ไกลเลย นี่นะ สังเกตไม่ยากครับ ก็เดินทางต่อเข้ามา อีกไม่น่า เกิน 500 เมตรครับ ตรงมาอย่างเดียวเลย จะถึงโครงการ Workspace ของเราเองครับ และอีกเส้นทางหนึ่งครับ นี่เห็นไหมครับ สังเกตว่าเดอะมอลล์โคราชจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ห้างเทอร์มินอล21 เพราะฉะนั้น เมื่อเราออกจากโครงการ Workspace เนาะถ้าเราจะเข้าตัวเมือง เราผ่านเส้นนี้ได้เลยครับ แล้วมาออกด้านข้างของห้างเทอร์มินอล21 หรือจะมาช้อปปิ้งก็ สามารถขึ้นลานจอดรถได้เลยครับผมง่ายดี นะครับ เนี่ย พอเรามุ่งหน้ามาจากหลังเทอร์มินอล21 ครับ เข้ามาเพียงไม่เกิน 300 เมตรครับ ก็จะเจอหน้าโครงการเลย นะครับโป่งโถงทีเดียว เห็นไหมฮะ แล้วตามปอนเข้าไปชม ตัวบ้านแล้วก็ภายในด้วยกันครับ เชิญครับ เดี๋ยวเข้าไปพร้อมๆกันเลยครับ ถึงแล้วนะครับ ปอนขออนุญาตอธิบายรายละเอียดให้ฟังครับ โฮมออฟฟิศแห่งนี้ ตัวอาคารมีความสูง 3 ชั้นนะครับ พร้อมกับในส่วนของระเบียง ที่อยู่ด้านดาดฟ้านะครับ ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นโฮมออฟฟิศที่สุดล้ำดูหรู แล้วก็มั่นคงมากเลยทีเดียวครับ มีเนื้อที่ให้ถึง 52.5 ตารางวา เนื้อที่ใช้สอย รวมทั้งหมด 236 ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้างของเขามี 15 เมตร ลึกเข้าไปอีก 15 เมตรครับ นะฮะ ถือว่ากว้างใหญ่ทีเดียว แล้วก็ จุดนี้สามารถจอดรถ ได้มากถึง 5 คันเลยครับผม นี่นะ OR เลยทีเดียวครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยเข้าไปชมในตัวบ้านด้วยกันครับ ถึงภายในแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้คุณเจ้าของเขาใช้ ทำเป็นร้านเบเกอรี่แล้วก็ร้านกาแฟสุดชิคเลยนะครับ ตามแบบฉบับแล้วก็สูตรของตัวเองนะครับ ที่นี่เขาทั้งอบแล้วก็ ทำขนมปังขึ้นมาเอง อีกทั้งยังเปิดสอนด้วยนะครับ ที่ผ่านมาที่นี่เปิดให้บริการลูกค้ามารับประทาน แล้วก็มีส่วนของที่นั่งรับประทาน ให้หลายมุมให้เลือกเลยครับ เห็นไหม ทีนี้ในส่วนของชั้นหนึ่งเนี่ยนะครับ จะมีในส่วนของโซนรับประทานอาหาร แล้วก็มีบาร์เบเกอรี่เห็นไหมฮะ ตรงนี้เอาไว้ให้บริการ ตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับ จากอาคารเปล่าๆว่างๆนะ เฉพาะงบตกแต่งก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 2 ล้านแล้วฮะ ก็สามารถ ใช้สอยได้เลยครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นมุมส่วนตัว มุมโปรดของคุณลูกค้าน่าจะชอบเลยทีเดียวฮะ เห็นไหม จัดวางสัดส่วนได้ดีครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างใหญ่โอโถงทีเดียว นี่นะครับ นะในส่วนนี้เป็นทางขึ้นนะครับ โอ้บันไดสวยมาก ราวสแตนเลสครับผมนะอันนี้เป็นช่วง ต่อขึ้นไปบนชั้น2ครับผม แล้วก็ส่วนนี้เก็บของได้ วนดู มุมแบบมุมอย่างนี้ นี่ โอเคไหม มาขึ้นชั้น2กันครับ ไปครับ ค่อนข้างกว้างครับ สามารถ เอาเฟอร์นิเจอร์หรือแม้กระทั่ง อุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆนะฮะ ขนส่งขึ้นมาทางนี้ได้เลย คุณผู้ชมครับเราขึ้นมาถึงชั้น2กันแล้วนะ ค่อนข้างหรูหรามากเลย มีครับที่ปอนเกริ่นไว้ในส่วนนี้เป็นส่วนของ ครัวเบเกอรี่นะครับ ที่จริง คุณผู้ขายเขา ยกให้ ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเคาน์เตอร์หรือตู้อบที่ built-in เนาะแต่ส่วนอุปกรณ์ อาจจะต้องขอไปครับเพราะว่าจะว่าไปของเขาก็ส่วนตัวแล้วก็ อาจจะเป็นรุ่นที่ผ่านการใช้งานมาแล้วหากคุณผู้ชม สนใจงานสายเบเกอรี่จริงๆคงต้องหาซื้อกันเข้ามาใหม่ครับผม สวยไหมฮะ หรูหรามากเลย ตรงนี้เป็นส่วนของ ส่วนครัวครับแล้วก็ถ้าเกิดหันมาทางนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำ เช่นกันครับมีส่วนเปียกส่วนแห้ง ที่นี่เขาให้เนื้อที่ของห้องน้ำค่อนข้างกว้างใหญ่จริงๆครับดูดีทีเดียว นะนี่ ว้าวหรูหราจริงๆนี่แหละครับบ้านที่อยู่ในทำเลโคราชขนาดนี้แล้วมีความเงียบสงบน่าอยู่ขนาดนี้ ส่วนนี้คุณเจ้าของเขาใช้ทำออฟฟิศเนาะ นี่ฮะ คุณผู้ชมอาจจะปรับปรุงได้ครับอยากให้เป็นอะไรก็ จัดส่วนได้เลย นะ ค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวครับออฟฟิศนี้ ปอนลืมเปิดไฟแน่ ลืมเปิดไฟแน่ถ้าเปิดแล้วจะเท่แค่ไหนเดี๋ยวปอนแพนให้ดูใหม่แล้วกัน อ้าว หรูไหมหรูไหม นี่นะครับ ประมาณนี้แหละครับสำหรับโฮมออฟฟิศแล้วตกแต่งขึ้นมาขนาดนี้ ใช้งบประมาณไปเยอะครับผม ซึ่งคุณไม่ต้องคิดมากเลยครับมาถึงก็เข้าอยู่ได้เลย นะฮะ แล้วก็ถัดมา จะเป็นในส่วนของห้องเก็บของครับ ตรงนี้คุณเจ้าของก็ใช้เก็บบรรดา packaging ทั้งหลายแหล่ นะใหญ่เลยครับ built-in ให้หมดแล้ว เห็นไหมฮะอุปกรณ์ทำเบเกอรี่ทั้งหลาย ถูกใจคนคอเดียวกันเลยไหมครับ นี่ นะครับถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ให้หมดเลยครับนะครับ มาสานต่อได้เลย หรือ คุณผู้ชมถนัด อาหารสายไหนก็มาปรับปรุงครับผม มาประยุกต์เอานะกับพื้นที่เนาะตรงนี้เป็นส่วนครัวร้อนครับ เห็นไหม built-in หมดเลย เหมือนตู้อบที่ built-in นี้ให้ด้วยครับผม นะเอาไปเลย นี่ตรงนี้เป็นครัวร้อน ครบครันครับ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ตามแบบฉบับ นะครับ ส่วนชั้นบนจะเป็นในส่วนของห้องนอนแล้วก็ส่วนทำงานครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของระเบียงดาดฟ้านะเดี๋ยวปอนพาขึ้นไปชมครับ อันนี้เป็นส่วน ชั้น 3 แล้วครับ ห้องนี้เขาแยกสเปซเป็น ในส่วนของห้องประชุมครับผม นี่มีส่วนประชุมให้ครับตรงนี้ โอ่งโถงที่เดียว ใช้ประชุมใช้สอน นะฮะ ไลฟ์สด ทำเป็นสตูได้หมดครับ สมกับที่เขาเป็น working space จริงๆนะ ทำได้หลากหลายอรรถประโยชน์จริงครับผมถ้าเป็นบ้านอย่างนี้ใจกลางเมือง เราก็ไม่ต้องพึ่งพาพื้นที่ที่มันกว้างมากจนเกินไปครับเพราะว่าเนื้อที่ในเมืองมันแพงเนาะ ก็ต้องประมาณนี้แหละครับ ถ้ามีพร้อมพังให้ครบขนาดนี้ ผมว่าโอเคเลยนะครับเนี่ย คุณทำงานต่อได้เลยครับผมเนี่ย ดูดีไหมฮะ ดูดีเลยนะปอนว่า เหมาะมากครับ สำหรับราคานี้ อันนี้เป็นส่วนของระเบียงดาดฟ้านะครับ นี่ ปอนพาคุณผู้ชมออกมาด้านดาดฟ้า ถ้าจะว่าไปก็เห็นวิวรอบทิศทางเลยครับ โอ่งโถงทีเดียว เห็นไหมฮะ วิวดีทีเดียวครับผม ตัวโครงการค่อนข้างกว้างใหญ่เลยนะครับ อ่าฮะเห็นไหม ในส่วนของ ด้านหลังบ้านถ้าเราดูจากมุม ดาดฟ้าด้านนี้ มีเนื้อที่เหลือครับ ต่อเติมได้อีก เยอะแยะเลย เห็นไหมฮะถ้าเราดูจากมุมนี้ จะมีพื้นที่เหลือครับผม นี่ โอเคไหม มาถึงมุมนี้ค่อนข้างส่วนตัวแล้วครับคุณผู้ชม เป็นมุมที่ ใช้เชื่อมต่อไปที่ดาดฟ้านั่นแหละครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นมุมทำงานครับผม ค่อนข้างสงบส่วนตัว เอาไว้คิดงานแล้วก็เก็ตไอเดียใหม่ๆเนาะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ ประตูตรงนู้น จัดวางฟังก์ชันได้เลิศหรูมาก เห็นไหมครับ ดูดีนะ คุ้มทีเดียวครับผม น่าอยู่มากที่นี่ ค่อนข้างตกแต่งได้ลงตัวครับ แล้วก็ให้โทนสีสบายตา นั่งทำงานได้ไม่เบื่อเลยครับ นี่เห็นไหมฮะ ไอเดียดีๆอาจจะเก็ตจากที่นี่แหละครับผม ลองตัดสินใจดูนะครับ นัดปอนเข้ามาชมได้ครับผม ฝากพิจารณาด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่กรุณาติดตามรับชม แล้วก็ฝากแชร์ฝากบอกต่อด้วยนะครับผม ถ้าหากท่านใดสนใจนัดปอนมาเลย ปอนและทีมงานยินดีพาชมครับ ส่วนสำหรับวันนี้ปอนต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งครับ ขอให้พวกท่านสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีความสุขนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ปอนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ